วันนี้จะพามาพบกับ เก้า คุณสมบัติสู่ชัยชนะในเกมชีวิต จากโลกออนไลน์จีน ผมประวิทย์ไม่ได้พูดเองนะครับ ไทยคำจีนคำ Podcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับไทยคำจีนคำ Podcast ครับ กับผมประวิทย์ทั้งทวีสุขครับ วันนี้ครับผมและทีมงานครับได้รวบรวมถึง เก้า คุณสมบัติที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต โดยได้มาจากความเห็นของชาวจีนทั่วประเทศครับที่ส่งคอมเมนต์กันเข้ามา แล้วก็ส่งแบบสำรวจกันเข้ามาผ่านโลกออนไลน์ของจีน มีทั้งหมด เก้า ข้อหลักๆ ที่บอกว่าทำแล้วเนี่ยชีวิตดีแน่นอน แล้วก็จะก้าวหน้าแน่นอนมีอะไรกันบ้าง เราตามมากันช้าๆนะฮะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจีนเนี่ยถือว่าเป็นชนชาติที่รักความก้าวหน้ามากที่สุด แล้วก็ขยันมากที่สุดนะครับ จนชาวโลกนั้นพูดถึงโดยทั่วกันเลยนะครับว่าความขยันเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของคนจีนนะฮะแล้วก็ไม่ว่าพวกเขาจะอพยพไปอยู่ที่ไหนนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับก็ยังนำ ดี เอ็น เอ ของความเป็นคนจีนเนี่ยติดตัวไปด้วย นั่นก็คือความขยันทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยนะฮะ เอาแต่มุ่งไปข้างหน้านะครับ มันส่งต่อกันมาตามสายเลือดนะครับ อย่างที่บอกไป ล่าสุดนะครับ มีชาวเน็ตนั้นตั้งกระทู้ถามในโลกออนไลน์จีนนะครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ เขาถามว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะ วันๆเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ เข้าใจว่าคนที่ถามเนี่ยก็คงจะอยากรู้นะครับ แล้วก็หวังว่าคำตอบเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นที่เข้ามาอ่านต่อด้วย วันนี้ผมไปฉกมาจากออนไลน์มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับจากการสำรวจความคิดเห็นนะครับของคนเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ อันนี้หลายคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมก็ว่ามีเหตุผลอยู่เหมือนกัน นั่นคือเจียนฉือเจ๋าฉีนะครับ หรือว่าพยายามที่จะตื่นเช้าให้เป็นนิสัยนะครับ อาจจะขัดกับความรู้สึกของใครหลายคนที่บอกว่าเวลาตื่นนอนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีผลโดยตรงกับความสำเร็จในชีวิตนะครับ แต่คนจีนส่วนใหญ่เนี่ยเขากลับมองว่าการตื่นเช้าเนี่ยมันสัมพันธ์กับเรื่องของโอกาสครับเหมือนกับคำที่บอกว่านกที่ตื่นเช้าเนี่ยย่อมได้หนอนตัวใหญ่ หรือว่าย่อมได้หนอนก่อนใครนะฮะ คือตื่นก่อนเนี่ยเราก็เหมือนกับออกไปหาอาหารก่อนนะครับ แล้วก็ตามหลักของนาฬิกาชีวิตตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนที่คุณหมอหลายๆท่านได้บอกมา ก็ยังพบว่าช่วงเช้านะครับร่างกายของเราเนี่ยจะได้รับแสงอ่อนๆนะครับ พร้อมกับอากาศที่บริสุทธิ์ที่สุดนะครับ เพราะว่าพืชก็จะปล่อยออกซิเจนออกมามันช่วยทำให้สมองของเรานั้นทำงานได้ดีนะครับ และเมื่อสมองทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ย โอกาสที่จะคิดค้นวิทยาการต่างๆ คิดถึงโอกาส คิดถึงโมเดลทางธุรกิจ แล้วก็ทำงานสร้างเงินเนี่ย มันก็จะมีมากขึ้นตามมาด้วย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับสำหรับสายตื่นเช้านะฮะว่ามี ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้หรือว่าบางคนชอบตื่นสายนะครับก็จะแย้งยังไงคอมเมนต์มาเล่าให้สู่กันฟังได้หรือว่าใครทำงานกลางคืนนะครับจะบอกว่าไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จเลยก็อาจจะเกินไปนะครับอันนี้สามารถจะส่งข้อคิดเห็นกันเข้ามาได้ ส่วนข้อที่สองครับ提供持续的反馈ให้ feedback ที่นำไปปรับใช้ได้จริงนะครับอันนี้นะครับน่าจะหมายถึงบรรดากรณีของหัวหน้างานนะครับหรือว่าคนที่กำลังไต่เต้าอยู่นะครับหากที่จะต้องการประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นนะครับกลายเป็นเถ้าแก่ใหญ่กลายเป็นผู้ปกครองในช่วงเวลาต่อไปนะครับอาจจะต้องดูเรื่องนี้เป็นหลักหากเรานะครับสามารถจะสื่อสารกับลูกน้องระดับล่างลงไปได้ดีนะครับโดยการให้ความเห็นในเชิงบวกนะครับพร้อมกับให้คำอธิบายให้พวกเขาไปปฏิบัติหน้าที่พัฒนางานของตนเองพัฒนาทีมนะครับหน่วยงานของท่านนะครับที่ท่านบังคับบัญชาอยู่เล็กๆเนี่ยก็อาจจะยกระดับการทำงานดีขึ้นนะครับและเมื่อองค์กรของท่านทำได้ดีนะครับบริหารได้อย่างรุดหน้านะครับตัวท่านเองก็จะกลายเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้เลื่อนขั้นต่อไปก้าวต่อไปนะครับก็คือพูดง่ายๆถ้าเราคุมทีมได้ดีทำให้ทีมเล็กๆของเราสำเร็จนะครับตัวเราเองก็จะสำเร็จด้วยแล้วก็จะมีโอกาสได้ก้าวขึ้นไปสู่ชั้นบนต่อไปข้อที่สามนะครับเรื่องของการ做决定นะครับหรือว่าตัดสินใจครับเพราะว่าเขาบอกการลังเลเนี่ยเป็นหนทางไปสู่ความล้มเหลวนะครับแล้วก็การที่ลังเลหรือว่าการไม่ตัดสินใจเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจรูปแบบหนึ่งแต่เป็นการตัดสินใจที่ย่ำแย่ที่สุดนะครับอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยเนี่ยถือว่าแย่ยิ่งกว่าลองทำอะไรแล้วผิดซะอีกผู้นำหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยก็มักจะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันนะครับก็คือการตัดสินใจได้ค่อนข้างแม่นยำนะในกรอบของ timing นะครับแล้วก็เวลาที่เหมาะสมนะครับด้วยตำแหน่งหน้าที่แล้วก็บทบาทนะครับคนที่จะสำเร็จเนี่ยก็ต้องเรียกว่ามีความเด็ดขาดเหนือใครนะครับแล้วก็การตัดสินใจแทนคนส่วนใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญอย่างหนึ่งของคนที่จะเป็นผู้นำต่อไปด้วยนะครับข้อที่สี่นะครับอันนี้โดยส่วนตัวแล้วต้องบอกว่าโดนใจผมเป็นอย่างยิ่งนั่นคือเว่นเว่นถีเจ้าจงเก้า ถามคำถามและแสวงหาข้อแนะนำที่จริงใจนะครับข้อแนะนำที่จริงใจนั้นอาจจะไม่ลื่นหูก็ได้นะครับเพราะว่าก็รู้กันอยู่แล้วนะครับยาดีนะครับอาจจะมีรสค่อนข้างขมนะครับคำแนะนำที่ตรงไปตรงมานะครับบางทีเราฟังไปแล้วเราก็เจ็บปวดนะฮะแต่ว่ามันนำไปปรับแก้ปรับใช้ได้จริงนะครับมันอาจจะไม่ไพเราะนะครับแต่ว่ามันถือว่าเป็นความคิดเห็นที่สัตย์ซื่อนะครับแล้วก็เป็นของขวัญล้ำค่าที่ผู้ชนะในเกมชีวิตนั้นต้องการนะครับนั่นคือการแนะนำที่จริงใจเพราะว่ามันจะมีส่วนในการพัฒนาแก้ไขข้อด้อยของตนเองขึ้นมาได้นะครับและบางครั้งนะครับการเป็นผู้นำนะครับก็ต้องกล้าที่จะโน้มตัวลงต่ำลงแล้วก็เอ่ยปากถามนะครับไม่จำเป็นต้องมีอีโก้มากจนเกินไปเพราะว่าตำแหน่งหน้าที่เราใหญ่โตนะครับไม่กล้าถามกลัวว่าถามแล้วจะเสียฟอร์มนะครับบางทีคนข้างล่างนะครับหรือว่าลูกน้องเรานะครับอาจจะไม่กล้าที่จะมาบอกเราในปัญหาต่างๆนะครับเพราะว่าก็กลัวที่จะ เรียกว่าโดนลงอาญาโดนลงโทษนะครับตัวเราเองนะฮะคนที่เป็นผู้นำหรือต้องการจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยต้องกล้าที่จะถามถามทั้งคนที่เก่งกว่านะครับถามทั้งคนที่มีบทบาทต่ำกว่านะครับการถามนะครับคือการลงทุนที่ถูกที่สุดนะครับถามวันนี้นะครับอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรานี่ไม่รู้อะไรเลยทำไมเราโง่จังเลยนะครับถามคำถามแบบนี้ออกไปนะครับแต่ว่ามันอาจจะแค่แป๊บเดียวนะครับแต่ถ้าเราวันนี้ไม่ถามนะครับพรุ่งนี้นะครับในบางเรื่องนะครับเราก็ยังโง่ต่อข้อที่ห้านี้ก็อาจจะสอดคล้องกับข้อที่สี่อยู่เหมือนกันนะครับนั่นคือ让别人自在的发言ให้ผู้อื่นนั้นแสดงทัศนะได้อย่างอิสระเสรีนะครับไม่ต้องไปบังคับกันนะครับคล้ายกับข้อที่แล้วอย่างที่บอกไปคือต้องเปิดใจให้กว้างครับแล้วก็ให้คนรอบข้างเนี่ยแสดงความเห็นอย่างเต็มที่เหมือนเป็นการ brainstorm นะครับก็คือการระดมสมองนะครับผู้ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยจะต้องมีการประมวลครับแล้วก็ต้องมีที่ปรึกษาที่ดีครับมีคณะกรรมการที่จริงใจและมีคุณภาพครับเต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์นะครับมากลั่นกรองเนี่ยนำข้อแนะนำต่างๆมากมายนะครับยิ่งมากยิ่งดีเนี่ยมาสรุปนะครับมาใช้นะครับคนที่สรุปและคนที่จะตัดสินใจแล้วก็เลือกใช้กระบวนการต่างๆหรือว่ายุทธวิธีต่างๆในการพัฒนางานพัฒนาชีวิตต่อไปคือตัวเรานะครับแนะนำมาเป็นร้อยนะครับแต่ว่าคนที่ตัดสินใจจะทำแบบไหนมันอยู่ที่เรานะครับไม่ต้องไปกลัวว่าคำแนะนำจะมีมากเกินไปนะครับในส่วนตัวผมนะฮะมองว่ายิ่งมีคนแนะนำมีคนมาบอกนะครับถือว่าเรามีคนที่จริงใจกับเรานะครับยิ่งมากยิ่งดีนะครับข้อที่หกครับผู้ใหญ่หลายๆคนบอกผมครับว่าไม่มีเดี๋ยวก่อนมีแต่เดี๋ยวนี้นะครับโดยเฉพาะเวลาต้องแก้ปัญหาหรือว่าต้องการหาคำตอบอะไรบางอย่างนะครับตรงกับที่คนจีนเขาบอกว่าปี้เหมียนทั่วเหยียนไม่ปล่อยให้ปัญหานั้นคาราคาซังครับความเด็ดขาดในการแก้ปัญหานะครับดูว่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่ชาวเน็ตจีนนั้นเห็นตรงกันว่าเป็นคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้เลยของผู้นำที่ต้องการประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าปัญหาคาราคาซังมันก็เหมือนกับการหมักหมมครับการดินพอกหางหมูครับหรือว่ามันแก้ไม่จบไม่สิ้นนะฮะเราจะก้าวไปยังไงเราจะก้าวไปสู่จุดอื่นนะครับมันก็ยากนะครับการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะครับในการแก้ปัญหาเล็กๆที่เกิดขึ้นเพื่อไม่ให้มันลุกลามบานปลายกลายเป็นเรื่องหนักใจในภายหลังคือสิ่งที่จำเป็นนะฮะ
ข้อที่เจ็ดนะครับเทียวเหรินชี่ซื่อเข่า
คือการท้าทายคมความคิดของผู้อื่นหรือว่าการสร้าง discussion นะครับก็คือคนเก่งเนี่ยมักจะชอบลับคมสมองอยู่เสมอเปรียบได้ดั่งการฝึกวิทยายุทธครับการตั้งประเด็นคำถามนะครับเพื่อกระตุ้นให้คนรอบข้างเนี่ยเสนอความคิดเข้ามาหรือว่ามีการถกกันนะครับอาจจะตรงกับความคิดของเราอาจจะตรงกับความเห็นของเราบ้างอาจจะไม่ตรงบ้างนะครับแต่เป็นการลับคมสมองนะครับเหมือนสมองเราเนี่ยก็เหมือนกับมีดนะฮะมีการตีซ้ายมีการตีขวานะครับมันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งแล้วเมื่อเราใช้สมองอย่างต่อเนื่องนะครับมันก็จะเป็นการกระตุ้นการทำงานของสมองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไม่ใช่เราเฉื่อยจนเกินไปนะครับอันนี้เป็นจุดที่ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมมีประสบการณ์คล้ายๆกันไหมนะครับถ้าเกิดเราคบหากับคนจีนนะฮะคนจีนเขาชอบเหลือเกินนะครับกับการถกกันนะฮะการตั้งประเด็นต่างๆขึ้นมาแล้วก็ แสดงความคิดเห็นกันอย่างเปิดเผยนะครับบางคนบอกโอ้เสียงดังครับเหมือนเถียงกันนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่การเถียงอย่างเดียวนะครับมันคือ discuss นะฮะเป็นการถกกันเพื่อการแก้ปัญหาและข้อสรุปที่ดีที่สุดนะครับข้อที่แปดครับดูแล้วจะโบราณหลายคนบอกว่าเอ้ยล้าสมัยหรือเปล่านะครับคนจีนบอกว่ากุญแจสู่ความสำเร็จที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการอ่านหนังสือครับภาษาจีนคือเย่ตู่ปัจจุบันครับอธิบายได้ว่ามันอาจจะเป็นการหาความรู้ใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือแบบเดิมก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการดูนะครับอย่างดู YouTube ของเรานะครับไม่รู้ว่าจะมีส่วนในการมอบความรู้ให้กับคุณผู้ชมได้มากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงการฟังนะฮะการฟังพอดแคสต์การฟังเรื่องราวต่างๆผ่านการบอกเล่าของผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่านะครับเพราะว่าการอัปเดตเหล่านี้นะครับเป็นการนำองค์ความรู้เข้าสู่สมองของเราเนี่ยก็เป็นการทำให้เราปรับตัวได้ทันกับข่าวสารนะครับแล้วก็สถานการณ์ของโลกทำให้เราก้าวทันสังคมที่เดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับและชนชาวจีนเองนะครับก็เชื่อมั่นในเรื่องของการศึกษาเป็นอย่างมากนะครับว่าเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาตัวเองไม่มีใครแก่เกินเรียนนะครับแล้วก็สามารถให้อาหารสมองได้ตลอดชีวิตนะครับผ่านการอ่านนั่นเองปัจจุบันนะครับผมยังรู้สึกว่าการอ่านนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับการที่เราดูตัวหนังสือผ่านหนังสือเนี่ยมันไม่มีแสงสว่างมาเกี่ยวข้องมากระทบดวงตาเราเหมือนกับการดูหน้าจอด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้น จะบอกว่าล้าสมัยหรือเปล่าส่วนตัวผมว่ามันยังคงทันสมัยอยู่นะครับในการอ่านหนังสือส่วนข้อที่เก้านะครับเชื่อว่าหลายคนมองข้ามไปแต่การสำรวจความคิดเห็นของโลกออนไลน์จีนเนี่ยก็เข้ามาติดในเก้าอันดับแรกด้วยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าประทับใจและผมก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งและเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ฟังที่ดูอยู่นะครับก็น่าจะเห็นด้วยและก็ปฏิบัติได้อย่างสมบูรณ์แบบในตอนนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือการ锻炼身体和保持健康การออกกำลังกายและรักษาสุขภาพที่ดีอย่างสม่ำเสมอนะครับความสำเร็จนะครับมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะครับหากว่าเจ้าร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณของเรานี่ครับมีสุขภาพที่ย่ำแย่นะครับเราเป็น ซี อี โอ ใหญ่โตนะครับเรามีเงินทองมากมายนะครับแต่ว่าร่างกายเสื่อมโทรมนะครับนอนก็ไม่หลับนะครับกินข้าวก็ไม่อร่อยนะครับเดินไปไหนก็ไม่สะดวกนะครับต้องไปโรงพยาบาลอยู่ตลอดนะครับแบบนั้นนะฮะมันจะเรียกว่าความสำเร็จได้อย่างไรนะครับและอย่างที่คุณหมอหลายๆท่านก็ได้เตือนเอาไว้แล้วก็บอกผมมาผ่านการทำงานสื่อมาตลอดการทำงานในระยะเวลายาวนานนะครับนั่นก็คือโรคที่น่ากลัวที่สุดนะครับไม่ใช่โรคที่มาจากเชื้อโรคนะฮะไม่ใช่โควิดไม่ใช่หวัดใหญ่นะฮะแต่ว่าเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเราเองเช่นการบริโภคอาหารที่มีไขมันมากเกินไปนะครับเช่นการบริโภคอาหารที่มีรสจัดนะฮะมีส่วนผสมของเกลือมีส่วนผสมของน้ำตาลมากเกินพอดีนะครับกินแล้วนะครับมันก็ไม่ไปไหนนะฮะมันก็เข้าไปหมุนเวียนอยู่ในร่างกายเรานะครับการขับถ่ายการปัสสาวะนะครับก็กรองสิ่งเหล่านี้ออกไปได้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่เหลือนะครับมันก็สั่งสมนะฮะและสิ่งเหล่านั้นครับคือปัจจัยในการเกิดโรคที่ไม่ได้มาจากเชื้อโรคนะครับแต่ว่ามาจากการกินเข้าไปของเรานั่นเองนะครับ รวมไปถึงนะฮะสำคัญอีกไม่แพ้การกินนะฮะก็คือการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะครับหรือว่าการขยับร่างกายที่ไม่มากพอนะครับทุกวันนี้บอกว่าเป็นภัยร้ายที่มากกว่าเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของเชื้อโรคต่างๆด้วยซ้ำไปในยุคนี้นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับคนก็อาจจะขยับร่างกายน้อยกว่าในยุคโบราณนะครับแต่ว่ามนุษย์ของเรานะครับจริงๆเราก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับเรายังคงต้องการการขยับร่างกายเหงื่อออกโดนแดดบ้างอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นนะครับเราอาจจะต้องกลับไปคิดถึงวิถีชีวิตตามธรรมชาติที่ควรจะเป็นของมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะครับว่าเราควรจะใช้ชีวิตขยับร่างกายมากขึ้นอย่างไรนะครับและจากการที่ข้อเก้าในเรื่องของการออกกำลังกายและดูแลสุขภาพนะครับอยู่ในความคิดของคนจีนส่วนใหญ่จนถึงขนาดติดอันดับเข้ามาในโลกออนไลน์ที่ทำการสำรวจกันในครั้งนี้นะครับก็สะท้อนออกมานะครับเป็นเรื่องของอายุขัยโดยเฉลี่ยนะครับประเทศจีนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศหนึ่งที่ประชากรของพวกเขานะครับนอกจากเยอะแล้วนะครับก็ยังมีอายุค่อนข้างยืนยาวด้วยนะครับผู้คนที่อายุมากกว่าร้อยปีในแต่ละมณฑลเนี่ยมีมากมายนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามันมีผลมากน้อยแค่ไหนจาก mindset หรือว่าทัศนคติที่มีต่อการดูแลสุขภาพนะครับเราได้ยินมาตลอดนะครับว่าคนที่ไม่ดูแลสุขภาพนะครับความสำเร็จไม่สามารถเกิดขึ้นได้สำหรับคอสามก๊กนี่ยกตัวอย่างกันมาอยู่บ่อยๆนั่นก็คือขงเบ้งนะฮะอยากที่จะตีเมืองให้ได้นะครับอยากที่จะครองแผ่นดินให้ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าสุขภาพทรุดโทรมนะฮะแตกต่างจากสุมาอี้นะครับที่อายุยืนยาวแล้วสุดท้ายลูกหลานก็ได้ขึ้นมาปกครองแผ่นดินสิ่งเหล่านี้ครับมันฝังอยู่ในความคิดของคนจีนมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความคิดเห็นจากโลกออนไลน์สำหรับเก้ากุญแจสู่ความสำเร็จนะครับว่ามันจะตรงกับความคิดของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมากน้อยแค่ไหนนะครับใครฟังไม่ทันนะครับสามารถย้อนหลังในคลิปกลับไปฟังกันต่อได้ว่าเก้าข้อที่คนจีนมองว่าทำให้เขานั้นประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นและน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้จริงนะฮะมีอะไรกันบ้างสำหรับวันนี้นะครับไทยคำจีนคำนะครับก็หมดเวลานะครับคงต้องลากันไปก่อนนะขออนุญาตไปเตรียมเนื้อหาในคลิปต่อไปผมประวิทย์ ทั้งทวีสุขและทีมงานนะครับต้องขออ้อนวอนคุณผู้ชมนะครับให้ช่วยกันกดติดตามนะครับเพจของเรานะครับไทยคำจีนคำสีแดงๆนะครับบน Facebook นะฮะแล้วก็บาร์ด้านล่างนี้ขึ้นแล้วนะครับ Awake Media นะครับ YouTube Channel ของเรารวมถึงกดติดตามกด Follow นะครับรายการของเราทาง Apple Podcast ด้วยนะครับสำหรับคนที่รับฟังผ่านเสียงอยู่ในเวลานี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปตอนต่อไปสวัสดีนะครับ
ไทยคำจีนคำ Podcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร